ไกลกันบ่กับบ้านหัน อืมครับ แถวโรงพยาบาลนั่นสิรินธรเนี่ยก็ ที่ว่าข้างโรงพยาบาลนั่นก็หลายคันแล้วเด้ผมไปติดไว้ครับที่กลับเองนะครับ ก็บอกไปดันให้เพิ่นเบิ่งดู ยกล้อยกล้อเออบ่มีใบดันก็ได้สำนั่นแหละครับเออ ย <laughs> กล้อ ปลดอัตโนมัตินะครับเหล็กรางน้ำทั้งหมดเลยนะครับ กระบอกใหญ่ๆกระบอกฟอร์ดนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันมันมันใส่บ่ได้เพราะก็เฮ็ดให้แบบใหม่อีกนะครับเฮ็ดแบบ เท่ๆคือเก่านั่นแหละได้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็คือถอดได้ปกตินะครับ ถอดได้ปกติคือเก่านะครับ ผมตัวนี้ สวยๆตัวนี้ก็ control เอาสมมุติว่า เกาะเออเกาะเออเอาเกาะ เอาเกาะเอาเกาะเสียยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นใส่รถตู้ติดอยู่อูนะครับสองคันพี่น้องสีน้ำเงินทั้งสองคันนะครับ แอล สามสิบสี่ นะครับ ผมตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นตัวจับแบบนี้ครับ นะครับเขาต้องหาวิธีการที่ได้นะครับเรื่อยๆ มันบ่มีน็อตยึดนะครับมีกับมีแต่ตัวนี้นะครับ ตัวบนนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ที่ พาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ สามสิบสี่เราก็ติดให้ได้นะครับสามสี่สามหก มันนี่ติดสองคันนะครับอันนี้เอามาจาก จังหวัดไอ้ขอนแก่นนะครับอำเภอโนนศิลาที่เขาไปติดมาวันนะครับ มันนี่เพิ่นจะเอามาติดต่ออีกนะครับบ้านบ้านหันนะครับพี่น้องหลายๆคนอาจจะจำได้ที่ผมไปติดอยู่บ้านหันนะครับ เพิ่นไปเห็นหาสิบแรงบ้านหันที่บ่มีกระจังหนานะครับเพิ่นก็นี่แหละ เพิ่นสายด่วนนะครับเพิ่นก็ต้องเอามา อันนี้คือกรณีด่วนนะครับเด้อ กรณีด่วนก็ต้องเอามาอูเลยนะครับผมให้เลยนะครับ ผู้ใดก็ตามที่ด่วนนะครับ ที่บ่ที่ฟ้าวอีหลีนะครับมันที่ตกกินนรก แกมันเลยนะครับแกรถผมที่บ่ไว้ติดให้นะครับ ถ้าผู้ใดด่วนพอผมที่ลัดคิวให้นะครับ ลัดคิวให้เลยนะครับ ถ้าผู้ใดมักด่วนผมให้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเอารถมาอูเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าผู้ใดบ่ฟ้าวก็ตามคิวผมก็ไปติดให้อยู่หน้าบ้านนะครับเด้อ ตัวนี้อันนี้เพิ่นอยู่เลาะๆบ้านของเฮานะครับนี่อยู่บ้าน โนนสมบูรณ์นะครับ รู้สึกว่าคันนี้อาจจะเป็นคันที่สี่แล้วนะครับของบ้านโนนสมบูรณ์ แถวโนนเต็งหนองหญ้าขาวลาดสี่เหลี่ยมไปนี่แหละครับผมเส้นบ้านเหลี่ยมนะครับเด้อ ติดอำเภอคงเฮาแหละถนนเมืองคงบ้านเหลี่ยมนะครับเพิ่นน่ะ คันนี้เป็นคันที่สี่ของหมู่บ้านนะครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินด้วยกันนะครับเด้อ ตัวนี้เขากำลังเฮ็ดของสามสิบหกแรงอยู่นะครับของสาแก้วนะครับ ของไอ้เขาชะกันแล้วก็เป็นฟอร์ดของ ไอ้กาญจนบุรีแล้วรอบปทุมธานีเลยพี่น้องตัวนี้ก็ที่เป็นกระบอกเหลืองนะครับมันตัดกันกับตัวรถนะครับ มันหลายนะครับงานหลายอีหลีเบิ่ง เฮ็ดจนบ่ทัน นี่ครับมื้อนี้ก็สิมันแล้วสองคันนี่แหละครับนี่เพราะว่าฝนมันลงแล้ว มันที่จกกินนรกกันเบิดแล้วนะครับผม เนี่ย มันต้องเปล่าเอานะครับต้องเอามันเอาเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวก็สิเจ๊งกันเบิดนะครับฝนลงปีนี้ฝนดีแห้งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเบิ้งนะครับนี่ สองคันเลยนะพี่น้องไทยพี่น้องเขาเบิ้งสองคันเลยนะครับ เฮ็ดคันแรกแล้วก็ติดต่อคันที่สองต่อเลยนะครับเป็นสีน้ำเงินทั้งสองคันเลยนะครับกระบอกฟอร์ดกระบอกใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็เฮ็ดสี ตัดสีตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับตัดสีส้มเออสีตัดสีเหลืองนะครับเด้อ โอเคนะพี่น้องเนาะ เขาจะเบิ่งกันนะครับใช้เวลาไปชั่วโมงน้อยๆก็เสร็จนะครับ นี่ก็เป็น สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ สุดเลยเออละ ก็สูงเติบนะครับ อันนี้ลูกค้าสายด่วนนะครับเพิ่นเอารถมาอู่เฮาเลยนะครับ นี่ละ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วยกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะได้เข้าไปเฮ็ดอีก อันนี้เพิ่นก็จะได้พาพี่น้องไปขึ้นรถแล้วก็ให้เรากลับบ้านนะครับ สี่สิบเจ็ดแรงก็สิประมาณนี้นะครับ เนี่ยเด้อ ก็สูงนะครับ ละสุดกระบอกกักนะครับ กะเพิ่นอยู่บ้านหันนะครับเพิ่นเห็นตัวอย่างอยู่ อำไออยู่บ้านหันล่ะครับหาสิบแรงนะครับเพิ่นก็เลย มันตกขี่นรกเพิ่นก็เลยฟ้าวมาเอาเลยนะครับเพิ่นสั่งเมื่อวานยามแลงนะครับเออบ่แม่นยามแลงยามเช้านะครับแล้วผมก็เลยว่าเอารถมารถก็เลยเพิ่นก็เลยมาเอานะครับตัวนี้ นี่แหละ รถหลายพี่น้องเด้อ นี่ก็ได้เนี่ยเต็มเลย นั่นแหละ คอกะซุบเข้าอีกก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันเลยรถอยู่แล้วนะครับตัวนี้ สี่สิบเจ็ดแรงยกล้อเออยกล้อ ยกล้อได้น้อยเดียวนะครับ นี่แหละ สี่สิบเจ็ดสีน้ำเงินกระบอกเหลืองนะครับลายสวยๆเลยเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่แหละ อันนี้ถ้ามันขวางเขาก็เอาออกได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ถ้ามันขวางเขาก็เอาออกหรือว่าถ้าผู้ใดบ่เอาออกก็ได้บ่เป็นหยังนะครับแต่แต่พี่น้องเอาออกก็ได้บ่ออกก็ได้แล้วแต่เฮามักนะครับเฮาเฮ็ดไว้ให้นะครับดีกว่ามีครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากใส่ก็ได้ใส่ถ้าผู้ใดอยากเอาออกก็สิได้ออกได้สบายนะครับ สิบ่ได้เฮ็ดใหม่อันนี้ก็แบบลายแบบนี้นะครับ สวยๆนี่เฮ็ดเป็นหัวจรวดนะอย่างงามนะครับเฮ็ดหยังอีกล่ะ เฮ็ดหยังยกล้อ ว้าอย่าว่ายกล้อเถอะเว้ย นะครับ สิยกล้อแบบไหนอีพอ ว้าย โอ้สิขึ้นหกล้อติ <laughs> อย่าว่าถอ ไปเอาขึ้นรถพุ่นนะ มันขึ้นบ่ได้ดอก โอ้ไปทำทา โอ้จังไปทำทาอยู่พุ่นก็ได้ดอก มันเลื้อยอยู่แล้วล่ะพุ่นไปเบิ่งรถ มาพี่มาพี่ ย่างมาเบิ่งมาย่างมาเบิ่งใกล้ๆหน้าเราสิได้รู้นะครับเดี๋ยว เชิญเชิญเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเสียบลงหกล้อรถร้อยสิบห้านะครับเอาไป เอาไปเบิ่งไปเบิ่งนะครับพี่น้องจังสิได้รู้นะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ สูงนะครับเนี่ยหกล้อคันนี้ก็สูงแน่อยู่นะครับ เพิ่นอยู่บ้านหันนะครับเด้อ จะได้รู้นะครับ นี่ ในซ้ำนี่ก็เลยแล้วครับแต่ว่ายกได้อีกนะครับพูน นี่ครับเบิ่งเอาวิดผ้าเขียวพอดีนะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่ละ อยู่อูเฮานะครับเฮาร้องให้เบิ่ง เพราะอูเฮาก็ติดถนนจังซี่เลยนะครับ เสียบหัวเสียบหัว จะว่าเสียบหัว เออ อันนี้คือสายด่วนผู้ใดต้องการด่วนนะครับเด้อ นี่มันยื้อขาไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับเลยไปขอบพุ่นก็ได้นะครับตัวนี้ สายด่วนนะครับผู้ใดอยากได้นะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมไปขึ้นรถกันเลยนะครับนะต่อคันที่สองเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็สีน้ำเงินนะครับเดินสายเรียบร้อยทุกอย่าง control ทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ต่อกันครับสามสิบสี่ของบ้านโนนสมบูรณ์ใกล้ๆเฮาเป็นคันที่สี่ของบ้านโนนสมบูรณ์นะครับตัวนี้ ท่อมันถอดออกก่อนเดิน ท่อมันถอดยังไงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวถอดท่อก่อนเฝ้าครับเฝ้าเนี่ยเดี๋ยววงดนตรีวงหยังตัวนี้ ฮะ วงหยัง ดอกจาน โอ้ยมันสู่ดอกบักตุ้มกาได้ป่ะตัวนี้ขี้ดินเอาออกกันเด้อ เอานะครับผมเอารถมาขึ้นรถนะครับผมตัวนี้นะครับ อยู่ที่เก่ามองเก่านะครับตรงนี้ นะครับผู้ใดอยากไปเบิ้งตัวอย่างก็ได้นะครับอยู่บ้านหันนะครับเด้อบ้านหันมีสองคันแล้วนะครับ อันนี้เป็นคันที่สองคันแรกห้าสิบคันที่สองสี่สิบเจ็ดนะครับบ้านหันโนนศิลานะครับ ฮะบ้านหนองแวงที่นี่ เตี้ย แต่ว่า โอ้บ้านหนองแวง ถอยเข้าไปเลย นะครับรถขึ้นรถนะครับมื้อนี้ ไกลกันบ่กับบ้านหัน อืมครับแถวโรงพยาบาลนั่นสิรินธรเนี่ยก็ ที่ว่าข้างโรงพยาบาลนั่นก็หลายคันแล้วเด้พวกผมไปติดไว้ แล้วก็คนละฝั่งสองฝั่งทางนั่นล่ะติดเบิดแล้ว เพราะว่าส่วนมากผมเห็นเขาเจ้าไปซื้อตากกันนะแถวนั้นเพราะว่าตัวนี้มันเข้าบ่ทันได้ถึง เพิ่นไปซื้อตากกัน ตากแล้วบัดนี้มันมันหลายบาทบัดนี้ มันมันบ่ค่อยตอบโจทย์เด้ อืม อันนี้เอาหอยอย่างเดียว ครับแม่น นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้นะเฮาเฮาฟันมันใส่ผ้าเสร็จปุ๊บ เฮาก็ก่อขึ้นเลยแม่ทีละสองผืนก็ได้ นั่นแหละเอาตามกำลังรถเฮาก็อย่าไปเกินรถหลายนะ สามผืนก็อย่าไปกองใหญ่หลาย ครับมันก็เดี๋ยวมันเหล็กมันสิคดสิงออีกละถ้าเฮาเกินกำลังมันหลายแต่ถ้าอยากถ้าอยากได้หลายเฮาเสียบคืนไปจ่อๆรถเลยสามผืนได้สบายเลย อย่าอย่ายื้อออกมาไกลหลาย นะครับ เรียบร้อยนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวที่ไปติดคันที่สองต่อนะครับผมในคลิปเดียวกันนี่แหละ อันนั้นสามสิบสี่แรงนะครับมานะครับอันนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับสำหรับยูนะครับ ก่อนที่หยุดเข้าพรรษาเด้อพี่น้องเด้อเขาต้องหยุดเข้าพรรษาก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่แหละ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นน้อยนะครับสามสิบสี่แรงเขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับ แต่ว่าเสียบคอเข้าไปอีกได้นะครับ ตัวนี้ แยกกระบอกแยก control ใหม่นะครับผมตัวนี้ รถรถพวกนี้มันสิถอยหลังช้าจักหน่อยนะครับเด้อรถเก่านี่ล่ะรถน้อยเขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับโอ้ท่อคือจับเหรอ <laughs> สูงนะครับสูงโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวรถบัญชีรถเพิ่นกลับขี่กลับเองนะครับนี่ก็บอกไปดันให้เพิ่นเบิ่งดูยกล้อยกล้อเออบ่มีใบดันก็ได้สำนั่นแหละครับเออ <laughs> ยกล้อปลดอัตโนมัตินะครับเหล็กรางน้ำทั้งหมดเลยนะครับกระบอกใหญ่ๆกระบอกฟอร์ดนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันมันมันใส่บ่ได้เพราะก็เฮ็ดให้แบบใหม่อีกนะครับเฮ็ดแบบเท่ๆคือเก่านั่นล่ะได้สวยงามเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็คือถอดได้ปกตินะครับถอดได้ปกติคือเก่านะครับผมตัวนี้สวยๆตัวนี้ก็ control เอาสมมุติว่าเกาะเออเกาะเออเอาเกาะเอาเกาะเอาเกาะเสร็จยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นใส่รถตู้ดึงดึงดึงปลดดึงปลดเออเอาผืนที่สองเอาสมมติผืนที่สองอ่าผืนที่สองเอาเกาะเสร็จยกขึ้นอ่าเกาะปุ๊บยกขึ้นอ่าเลยรถแล้วดึงต่ำอ่า <laughs> โอ้ยแน่นอนคือเก่านะครับการเดินเดินทุกสิ่งทุกอย่างคือเก่าเบิดสีสันสวยงามเรียกได้ตามใจชอบนะครับราคาก็เป็นกันเองนะครับเพราะว่างานเนาะมันจะเป็นงานคุณภาพนะครับเป็นเหล็กรางน้ำนะครับเด้อแล้วก็เป็นกระบอกใหญ่แล้วที่สำคัญนะครับได้เร็วพร้อมนะครับผมนี่ได้เร็วล้อล้อบ่เกินสามเดือนดอกพี่น้องได้เร็ว <laughs> แต่ว่าได้เร็วนะครับผู้ใดอยากได้ก็เอามาเอาเลยนะครับนี่ผู้ใดอยากได้เร็วก็มาเอาเลยนะครับกระบอกเหลืองนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ตามคิวก็กะสิก็บ่โดนปานใดพี่น้องบ่เกินเดือนดอกทุกคันนั่นแหละบ่เกินเดือนดอกแต่ว่าก็ได้เร็วได้ช้านะครับตามการที่พวกผมไปแหละครับเด้อนะครับผู้ใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับผมสวัสดีครับ